พี่ต่ายพี่ต่ายเราอะส่งอึ่งมาให้ วันนั้นผมกินติดใจ แต่ปัญหาเกิด
เกิดยังไงเพื่อน
ทำไม่เป็นทำไม่เป็น เมียจ๋ามานี่หน่อย เฮียจะได้กินวะ อ่าให้คุณเมียกินก่อน นี่ทุกคน ได้มันมาแล้วจะทำยังไงวะเนี่ยไปกินครั้งเดียวติดใจน้องก็ดันส่งมาให้แต่ปัญหาใหญ่เนี่ยจะทำยังไง อ๋อก็ต้องโทรหาคนอีสานเนี่ยเพื่อนเลิฟต้องโทรหาแม่บอกแคว่าทำยังไงต้มอึ่งเนี่ยแมวบอกแคแมวบอกแคอ่ะนี่ไงแมวบอกแค สวัสดีเลิฟ พอดีผมมีปัญหาเพื่อนพี่ต่ายพี่ต่ายเราอะส่งอึ่งมาให้ วันนั้นผมกินติดใจ แต่ปัญหาเกิด
เกิดยังไงเพื่อน
ทำไม่เป็นทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นเหมือนกันทำไม่เป็นเหมือนกัน
ฮะ
ทำไม่เป็นเหมือนกันดีแต่กิน
เลิฟก็ทำไม่เป็นเหรอ
ใช่ครับ
เอาแล้วไง โอเคเลิฟงั้นเดี๋ยวผมหาทางเอง โอ้ตายแล้วแมวบอกแคก็ไม่รู้ Google เดแต่ก่อน Google เราเรามีเมียเราก็ต้องสูตรเราอยู่วะเราจะไปสูตรคนอื่นได้ไงวะเมียจ๋ามานี่หน่อย เฮียจะได้กินวะ
ไม่คะ
ทำเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นนะคะไม่เป็นนะคะ
ฮะ
<laughs> กินไปอย่างเดียวค่ะทำไม่เป็น
แล้วทำไงอะ
ก็ต้องอาศัย คุยอยู่
สุดท้ายต้องเปิดอ่ะเปิดเปิดกูแล้วกันเปิดกูไปทำไป อ่ะวันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูต้มอึ่ง by โค้กซีโร่กับภรรยากันโอเคไหม
ใช่ค่ะกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินนะคะ
อ่ะขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกก่อน เรียบร้อยเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ค่ะ ก็ช่วยกันทำ เพราะทำไม่เป็น
ช่วยกันทำ
yes
อากูบอกขั้นตอนแรกว่าไง
ต้มน้ำค่ะ
ต้มน้ำ ใส่น้ำเท่าไหร่
ใส่น้ำเท่าไหร่ก็ได้ค่ะให้มันมีตัวอึ่งพอเพราะเราจะต้มอึ่งกัน ใช่ พอดิบพอดีนะคะ พอค่ะพอพอ
ช่วงที่รอน้ำเดือดนะครับมาแนะนำวัตถุดิบก่อน
โอเค
อ่าอันแรกเลยนะนี่ใบมะกรูด
เฮ้ยใบมะกรูด
โอ้ใบมะกรูด
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ตามด้วยนี่เลยกระเทียว
กระเทียม
อืมกระเทียม
ตลกตลก
พริกขี้แมว
พริกขี้หนู
เฮ้
ตลกตลก
ต่อด้วยนี่ หอมจัง
หัวหอม
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควร
นี่เลย ใบมะขาม
อ่อน
อืม พริกแห้ง
พริกแห้ง
อันนี้อะไรนี่ ผงชูรส และนี่ผงอร่อยเดี๋ยวก่อน อันนี้ผงเอาแบบเรียวๆนะอันนี้ผงใช่ไหมเนี่ย
ผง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 
เออ โอ้โห เก็บไว้นานจัดเมียจ๋า
อันนี้เกลือป่น
อันนี้ เกลือป่น
ค่ะอันนี้ น้ำปลา
น้ำปลา
อันนี้ปลาร้า
อันนี้ปลาร้ายังไม่เปิดนะกลิ่นลอยมาแล้วไหนลองพูดแบบนี้อันนี้อะไร
ปลาร้า ปลาร้า
อาบน้ำยังเนี่ย
มา เอาแล้วค่ะเอาตั้งแต่เช้าแล้ว
อ่ะแล้วอะไรอีกแล้วก็นี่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 อันนี้อ่า
จะเอาไปให้หนูปักดินใช่ป่ะ
ปักมันก็ตกดิวะ
ตกได้ไงอะคะ
เขาให้เอาพวกคนที่ไม่มีผัวปักอ่ะ
แค่โสดไงคะแล้วก็ไม่เคยผ่านชายใดมาก่อน
เอาพอพอพอวัตถุดิบไม่มีตอสตอสตออย่ามาสตอไม่มีสตออ้าวทำอะไรทำอะไรมีอะไรอีกก็มีโคกมีสากมีมีดมีเขียงมีถ้วยและที่สำคัญเนี่ยขาดไม่ได้เลยนี่
ค่ะ ก็คือนะคะอันนี้ก็คือเพื่อน
ชัยโยหิ้วอยู่เนี่ย
อันนี้มังคุดนะคะมังคุด
มงคุดบ้านป้าอะไรมงคุดอ่ะ ทำไงฮะก็ต้องเด็ดพริกดิ
น่ารักอะ
ช่วงที่รอก็ต้องตำพริกไหม
ใส่เผ็ดก็กินเผ็ดก็ใส่เยอะๆไม่กินเผ็ดก็ใส่น้อยๆ
อืม อืมตัวตัวตัวน้ำเดือดแล้วทำไงก่อนพี่กูว่าไงพี่กูว่าไงเขาบอกว่า
เขาบอกว่าให้ไม่ใช่ให้ใส่กบลงไปก่อนนะคะแล้วต้มกบนะคะให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่เหรอ
เออต้องต้มอึ่งก่อนให้เมือกมันออกจากตัวอึ่ง
อ๋อเหรอแน่นะ
Yes
ทุกคนถ้าเมียของพี่คอมเมนต์ด่ามันนะครับ โอ้โห คือต้องต้องกินได้นะวันนี้กินด้วยนะ
ได้ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
แล้วที่คนไปไหนอ๋อไอ้นี่ อุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ยโทษ โทษโทษ
ไม่ต้องไม่ต้องคนเยอะค่ะ
อ๋อปล่อยไปเลยเหรอ
สักสิบห้านาทีนะคะ
เราไม่ต้องใส่อะไรให้มันคาวเคิลหรือเปล่า
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะไม่ต้อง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 
คือเอาจริงนะอึ่งไข่เนี่ยหากินยากก็เพิ่งรู้นะเพราะว่าที่ไปตอนไปอุบลมาเขาบอกว่ามาโชคดีมากมาตรงกับฤดูมัน
ต้อง หน้าฝนไหม
หน้าฝนใช่ไหมเพราะว่าอึ่งอ่ะมันมีมันมีทุกฤดูแหละแต่อึ่งไข่เนี่ย
แค่ฤดูฝน
ใช่ป่ะจริงเหรอ
อืม จริง
มีผัวคนอีสานเหรอ
เคยเคยมีเขาเคยชอบฉันแต่ฉันอะแบบ ไม่ชอบเขาไงเขาก็ตามตื้อฉันฉันก็เลยแบบหัก
ยาวแล้วเอาตำตำตำต่อ
ใจ ทำมัน
แล้วทำไมน้ำมันเหลืองๆอ่ะ ทำไมน้ำมันเหลืองๆ
ขี้อึ่ง
พูดที่มีหลักการหลักฐานป่ะเนี่ย
ทำไมจะไม่มีหลักการเรายังมีรูขี้เลยอึ่งก็ต้องมีรูขี้ดิ
แน่ เออเว้ย อันนี้เอามาช่วยกูหรือเอามาทรมานกูวะเนี่ย
อยากพอไหมเนี่ย
โอ้โหถ้าพูดถึงความหยาบไม่มีอะไรหยาบกว่ากูแล้วล่ะ
เอากูเชื่อ
ไม่รู้ดิแล้วแต่พี่พี่กูว่าไงอ่ะว่างั้นอ่ะอืมอ๋อนี่ต้มให้เมือกมันออกมาแสดงว่านี่เมือกเมือกมันใช่ไหม
Yes yes
อืมอันนี้ก็คือหั่น
yes
แล้วมันต้องหั่นยังไง
มันต้องหั่นอย่างนี้ค่ะ มันต้องทุบอย่างนี้นะ
มีอะไรในใจวะเนี่ย
อ่ะ
แล้วไงต่อถ้าหั่นเฉียงต้องหั่นเฉียงหรือหั่นตรง
อ้ายหั่นตรงค่ะอันนี้อ่ะอ่ะหั่นเฉียงก็ได้
ทำไมต้องอายด้วยอ่ะไหนอายใหม่ดิ
อ้ายไม่อะค่ะอ้าย
อายแบบสูงๆกันเลยสูงๆกันนี่
อ้าย
พอแล้วเสร็จแล้วกูไปห้องน้ำก่อนไปไม่ต้องไปกินแล้วอึ่งอึ่ง
เออ
อืม
อืม อ๋อ
อ่ะครบสิบห้านาทีแล้วไงต่อครับ
ทำไม อ่ะ ก็เอาเอาอึ่งออกมานะคะ
เอาอึ่งออกมาเหรอ
Yes
เอาใส่ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่เราต้องเอาอึ่งนะคะมันออกน้ำแข็งนะเพื่อที่จะลอกเมือกมันออกนะคะเออ
อ๋อมีเหตุผลอ๋อเนี่ยขาวขาวขาวใช่ไหมนี่มันคือเมือกมันใช่ไหม
ใช่
อ๋อ โอเครู้เรื่อง น็อกน็อกเลยปะ
น็อกเลยน็อกเลยน็อกเลย
น็อกเลยเหรอ
ปัญญาอ่อน เฮ้ยร้อน
โอ้โห
เราก็ต้องมาใส่น้ำหน่อยนะคะ อ๋อ
อ๋อไม่ต้องเอาเมือกออกด้วยเหรอ
ใช่
โอ้อ๋อนี่เมือกมันอ๋อแล้วขูดอย่างนี้อ๋อ
มาออกได้แค่นี้แหละ
เห็นไหม
สองขาเจ็บปะ
เฮ้ยเมือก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 หรือหนังเนี่ยเอาเมือกออกใช่ไหมเมือกติดหนังอีกทีใช่ไหมว่าไม่ต้องหรอกป้าว่ากินอย่างนี้เลยเชื่อเลยเออ
เออว่าพอแล้วกินเลยไปค่ะเรารอกินมาหลายวันแล้วเนี่ย
เอออ่ะแล้วไงต่ออ่ะมามาทีเดียวเลย
อ่ะเอาน้ำนั้นออก
เอาน้ำนี่ออก
อืม
โอเคใส่น้ำเท่าไหร่ลิตรครึ่งกบเรามีจำนวนเท่าไหร่นับตลอดนับ
สองสี่หก แปดสิบ สอง
โอเคสิบสองก็ต้องใช้น้ำประมาณลิตรครึ่งแหละ
โอ้ยใส่ไปเถอะค่ะ
เอาเอากะเอาของเราเองนะโอเคนะอ่ะป้าอยากได้แค่นี้พอจบแล้วไงต่อจ้าที่รัก
เออพอ แค่นั้นพอ ต้องรอน้ำก่อนค่ะรอน้ำ
รออีกแล้วเหรออ๋อต้องรอให้มันเดือดเหรอ
แป๊บหนึ่งนะคะ ใช่
โอเคได้อ่ะช่วงที่รอตำครบยังเนี่ยที่มีวัตถุดิบ
เอากระเหลือกระเทียมหรือกระเทียมค่ะ
เหลือกระเทียมอ๋อใส่เยอะไหม
ต้องเยอะมาก
อ่ะแล้วแต่แล้วแต่ปูนะ
อืม พอ
หอมอ่ะ
ใส่แล้วใส่แล้ว
ยัง
อืม
君の虜になってしまえばきっと。
พริกใส่อีกไหมพริกเอาอีกไหม
พอแล้วเผ็ดอ่ะ
ฮะเผ็ดเลยนะ
อร่อยปากลำบากตูด
ที่น้ำลายไหล เบาๆเบาๆก็ตกใจตื่นหมด
เอาก็สมัยก่อนเขาบอกนะเว้ยว่าผู้หญิงนะนะ บ้านไหนล่ะที่ตำแบบว่าครกไม่เสียงดังเขาจะไม่เอาทำเมีย
เหรอ อันนี้มึงดังเกินไปปะเนี่ย
หืม
แล้วมึงมีอยู่แล้วมึงจะดังทำไมเนี่ย
ฮะ
โอ๊ย
ฟ้า โอ้โห น้ำเน่ามากน้ำเน่ามากมุกแบบว่าแก่พอๆกับอายุเลย
เห็นอะไรในตาวะเนี่ย
ฮะ ไม่เห็นนะตาบอด
ดีใจไหมป้ามามาทำคลิปคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลย อี พี แรกนะใน YouTube นะแล้วนี่มีไอจงไอจีติดตรงติดตามได้รายงานช่วงที่รอน้ำเดือดเออ
ไอจีไม่ได้ค่ะเพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวแต่ถ้า Facebook นะคะก็สุภาวดีสวัสดิ์กระบวนค่ะแล้วก็ TikTok นะคะก็จะเป็นชื่อว่าเชอเชอช็อปอ่ะพอ
ไม่เหงา หืม
ใส่ตะไคร้ลงไป
ใส่ตะไคร้เลยใช่ไหม
ยา
ใส่หมดเลยนะ
ยา ทำดีๆพริกพริกค่ะพริกพริก
แล้วไงต่อ พริกเอาพริกก่อนใช่ไหม
อ่า
โอ้ยถึงเครื่องถึงขิงกันทุกคนนะ
อืม
อุ้ยกว่าห้ามคนป่ะ
มานี่มา
สิ่งที่มาชัดมากคือกลิ่น
เหม็นนะ
กลิ่นตัวมึงอะ
บ้าฉันอาบน้ำแล้วจ้ะ
อืม
จากนั้นเราก็ ปรุงรสนะคะ
ปรุงรสอ่ะบอกมา
เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ
โอเค
ตึงอ่ะต่อด้วยอูนานิ
อันนี้ชูรส
เออเขาเรียกว่าอูมามิ
ใส่เท่าไหร่เหมือนกันเหรอ
ฮะ
ช้อนหนึ่ง
ใส่อีกโอ้ยอย่าอย่าอย่าเยอะเกินอย่าเยอะเกิน
นี่เหรอ
พอโอ้โห
อันนี้ทุกคนอย่าอย่าอย่านี่กันนะเพราะว่าสูตรใครสูตรมันนะบ้านผมกินอย่างนี้นะอันนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้าย เพราะเดี๋ยวดูก่อนรอชิมก่อนว่ายังไงอันนี้คืออะไรมานี่
เขาบอกให้ใส่เอง
มาบอกเฉยๆบอกอ่ะ
ใส่ปลายจวักปลายจวักปลายจวัก
ไปจะวัก
อ่าต่อไปนะคะต่อด้วยน้ำปลาร้าไม้พี่ลมพร
อ๋อใส่เลยเหรอ
อ่าใช่เพราะฉะนั้นต้องร้องเพลงพี่ไม้ก่อนต้องร้องเพลงพี่ไม้ก่อน
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ขอไม่จนได้ปะ
พี่นี้ไม่มีเงินทอง
ไม่มีจริงๆ
มาลองรับความลำบาก
โอ้ยร้องเป็นแบบว่าอายุไม่น้อยแน่
<coughs> มาก่อนนิดนึง
อืม
ในแต่ละวันที่นะ
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ
<coughs> โอเค อ๋อร้องก่อนแล้วใส่ได้
อ่าหนึ่งกระบวย อ่ะไป
อุ้ย
นัวน้อยใส่น้อย
อันนี้อันนี้ต้องต้องจำเป็นไหมว่าต้องต้องเป็นปลาร้าของอะไรของใคร
ไม่จำเป็น
ของพี่หม่ำได้ไหม
ได้พี่หม่ำก็ได้แต่ยังไม่เคยซื้อกินไง
เหรอ ของพี่บอลได้ไหม
ได้หมด แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดใบมะกรูด
อ่า แล้วผมเรียนมานะใบมะกรูดนะครับ คือกลิ่นมันเนี่ยนะใบมะกรูดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยใบมะกรูดเนี่ยจุดสำคัญมันอยู่ที่อะไรรู้ป่ะ
ฉีกขึ้นก่อนค่ะฉีก
มันอยู่ที่ก้านเพราะฉะนั้นที่เขาฉีกฉีกฉีกกันเนี่ยเพื่อให้กลิ่นจากก้านเนี่ยแตกออกมาแต่ถ้าเราเนี่ยไม่มีเวลาเราแบบงานหยาบเราก็
ทฤษฎีแล้ว เฮ้ยไม่เอาทำไม่ดี
เรากินเองอ่ะ ถูกไหม
เออหอมอ่ะ
น่ะหอมปะ
เออไป ไปอ่ะเหม็น อ่ะคน เติมเติมอ่ะจากนั้นใส่นี่ค่ะ
เฮ้ยไม่รอน้ำเดือดหรอ
ไม่ต้องรอค่ะนี่เดือดแล้วน้ำเริ่มเดือดแล้ว
ไม่หรอ
ใช่เราต้องต้มเราต้องต้มอึ่งอีกพักหนึ่ง
ชิมก่อน อ่ะนะครับในเมื่อเรา ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปเกือบครบถ้วนแล้วนะเราก็ต้องชิมเพราะฉะนั้นการชิมก็ต้องเสียสละให้เมียเราก่อน นะครับ
อืมเด็ด
แต่หน้าเมื่อกี้กล้องจับทันปะ มันหลอกให้เราชิมมาวะ
เดี๋ยวต้องใส่ใบมะขาม ใส่ใบมะขามลงไปก่อนปะ เนี่ย
อุ้ย อุ้ยนี่มันเล่นเนี่ย
เออใส่ใบมะขามลงไปเลย
โอ้โหนี่ลืมได้ยังไงนี่ครับนี่นี่นี่ตัวสำคัญเลยใบมะขามใบมะขามใส่ไปเพื่อ
เพื่อให้มันมีรสชาติเปรี้ยวๆหน่อย
ใส่หมดเลยนะ
ใส่หมดเลยค่ะ
โอ้โหนี่นะ โอ้ย
อ่าต่อด้วยน้องอึ่งอึ่ง
เห็นแล้วแบบว่าม้วนหลายเด้อ แซ่บหลายเด้อ
อ่า
อุ้ย
นี่ บุ้ม ต้มทิ้งไว้พักหนึ่ง
รสชาติตอนนี้คือทุกคนอยากจะให้เห็นนึกนึกรสชาติของแกงอ่อมแล้วกันอ่าประมาณนั้นนะและที่สำคัญนะครับในการต้มอึ่งเชื่อได้ว่าต้องค่อยๆต้ม
ใช่
อย่าไปคนเยอะเพราะว่าอะไร
ดึงท้องแตก
เดี๋ยวไข่มันแตกใช่ไหมมันจะไม่อร่อยอ่าตอนนี้ทำอะไรลูกก็คือว่าอันเนี้ย
รอ
รอ เสร็จแล้ว
อืม
ไอ้ยาอ่ะเพราะฉะนั้นเราเร่งความเดือดโดยการที่ปิดฝานิดนึง
อืมแง้มไว้หน่อย
จับเวลานะครับอีกสิบห้าทีเดี๋ยวเจอกันกับเมนูต้มอึ่ง
เจอกัน
by โค้กซีโร่กับอ้อมแอม
ใบมะขามค่ะ
เดี๋ยวจะกินกันให้ดูเลยว่า เฮ้ยแซ่บอีหลีเด้อ ไป
เรื่องกินไว้ใจเราไป
ช่วงรอไปไป
อ้าวไปไหนอ่ะแล้วใครดูหม้ออ่ะ
อ้าว
ฮะ
ใครดูหม้อ
อ้าว ไปดูหม้ออ่ะพี่
อ้าวตากล้อง
ก็ดูไปดิมึงก็ดูไปดิ
A few moments later.
เอาล่ะเรียบร้อยครบเวลาเปิด โอ้ย โอ้ย
ตัดว่าเด็ด
ดูครับทุกคนโอ้ยอย่าคนเยอะเดี๋ยวก็ไม่กล้านี่กันเอาเป็นว่า
เนี่ย
ขออนุญาตเลยนะครับ
เราชิมกันแล้วเราชิมกันแล้ว
เรากินแบบว่า
ไข่บ้าน
ให้เห็นกันเลยนะเดี๋ยวเอาทีมงานมากินด้วยก็เทแบบนี้เลยดีกว่า
อืม เออ โอ้
ว้าว โอ้ โอ้ ระวังน้ำแกงล้นน้ำแกงไม่ต้องแล้วต้องทุกหยดเลยใช่ไหม โอ้ยและนี่ก็คือโฉมหน้า
ของอึ่งส้มของเราค่ะ
เมนู เอาล่ะขออนุญาตเอาจานและที่สำคัญไปกว่านั้นครับอาหารแบบหมู่เฮาเราก็ต้องกินแบบหมู่เฮาอาหารอีสานก็ต้องกินกับข้าวเหนียวแหมเพราะฉะนั้นโอ้โหเป็นไงสีภรรยาผมรู้ใจ อ่ะมาหูข้าวเหนียว นี่ดีกว่าชิมน้ำก่อน
อืม
รสชาติมันได้อ่ะทุกคน อ่ะให้ภรรยาก่อน อ่ะให้คุณเมียกินก่อน
โอ
โอ้้
อืม ดูนะครับไข่แน่นๆเลย นี่เลยจ้า อืม
เป็นไง โอ้ นี่ทุกคน เป็นการกินครั้งที่สองที่แบบรสชาติที่เราเคยกินเลย ไม่น่าเชื่อว่าเราฟุกทำแบบว่ารสชาติเหมือนกับที่เขาทำให้เรากินแต่มันก็ยังขาดความเป็นอีสานบ้านเฮา กับ
แซ่บปะ
แซ่บ
นี่พี่ไม่เปิดต่อมรับรสเปิดต่อมรับรสก่อนมันจะอร่อยกว่านี้ พี่เปิดต่อมรับรส
โอ้โห อีหยังวะเนี่ย อีหยังวะ
ปิ๊กปิ๊ก
มันไงมันยังไงมันคืออะไร
มันคือ เราป๊อก
สี่สิบลิกี้บอก
ป๊อกเปิดต่อมรับรสพี่นะ
เดี๋ยวขอกินไข่ก่อน
เสียบค่ะ
เออมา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  ชิมิลี
อืม
ขี้ยานบอก
ไม่พี่
โอ้แล้วไปถือ
ได้เยอะ แค่ไหน
อืม
อืมอร่อยมากพี่ไข่โคตรมัน
อืม อืม
ไข่มันมากพี่
หลบก่อน
อืม
อ่า
อืม
โอ้ย โอ้ยแซ่บอีหลี โอ้ย
หน้าแดงเลย เดี๋ยว
โอ้ย อีสานแค่บอ
เท่
แค่บอ
ของแท้
อ้าวบอเสือบอเสือ
โอ้ยบอ บอบอบอ
ลองชิมลองชิมนิดนึงนิดนึงนะ
เอาเอา
ดินี่เมียกู นิดนึงนิดนึง
บอกให้กิน บอกมันจะกินง่าย
เยอะเกิน
มือทิ้งเออมึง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 กระดกมึงกระดกมึงกระดกรถ เอ้ากระดกหมด <laughs> มึงก็แทนที่กระดกไปนิดเดียว
ที่จะเป็นคนมอญเหรอ
อ่านี่นี่นี่ ไอป้อนเด้อกระดกก่อนบอก
เออ
โดนกูแน่ อุ้ย เรียวซามวะเนี่ย เรียวซามวะเนี่ยอหย่างวะเออ เออช่างภาพได้ยินวะเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ อ่ะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเมนูที่เรากับแฟนเราได้ทำน้องออมแอมเป็นไงบ้างเอาความรู้สึกเนี่ยมาทำคลิปกันกินอาหารเนี่ยเป็นไงดีไหมชอบไหม
ดีเขาชอบกิน
ใช่ไหมได้ออกกล้องครั้งแรกเป็นไงบ้างแบบกิจจลักษณะไอ้เกาะออกกล้องออกกล้องบ่อยแล้วแต่มาออกคลิปเป็นกิจจลักษณะเป็นไง เหรอเขินอะไร
อาย
อายอะไร
อายแฟน
อายแฟนนี่ขนาดอายเนี่ยมันกินไม่เลิกเลยเนี่ยฮะ
ไม่หยุดเลยอ่ะ
แต่ตอนนี้เราสองคนยังไม่รู้เลยตั้งช่วงนี้ว่าช่วงอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะทำต่ออีกดีไหมเอางี้ดีกว่าให้ทางบ้านเขาตั้งมาดีกว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้มาทำเป็นรายการที่จากลักษณะแต่ไม่รู้ต้องดูคอมเมนต์ก่อนว่าอยากให้เราสองคนเนี่ยผมก็อ้อมแอมแบบไปต่อหรือเปล่าในการที่มาทำอาหารแปลกๆแบบนี้ทำเองกินเองนักเลงพอบวกกับน้องๆออฟฟิศนะโอเคไหมถ้าใครอยากให้เราทำเมนูอะไรหรืออยากจะได้วัตถุดิบอะไรจากภาคไหนอะไรไงบอกผมจะให้ไง
ใช่ หรือถ้าใครอยากจะส่งมาให้ทำคลิปอย่างนี้ก็ได้
เออได้ ใครอยู่ภาคไหนในประเทศไทยอยากจะส่งมาให้เราลองมาทำไม่ต้องบอกโจทย์มานะเดี๋ยวผมมาเห็นวัตถุดิบเนี่ยอย่างผมเห็นเห็นอึ่งปุ๊บเราต้องทำยังไงเดี๋ยวเราหาอากูเปิดอากูเอาแล้วก็มาทำแบบอย่างนี้แล้วก็มากินให้เห็นเห็นเลยโอเคสำหรับคลิปนี้มีอะไรบอกไหมน้องแม่ม ไม่มีเหรอ
อยากกินหิวข้าว
ฮะ
หิวข้าวมากเลย
อยู่ข้ามากโอเคนะเราสองคนก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมนะครับตั้งชื่อคอนเทนต์นี้ให้หน่อยนะครับแล้วก็อยากจะให้ทำเมนูอะไรหรือใครอยากจะส่งอะไรมาอะไรเงี้ยส่งมาได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้เราสองคนต้อง ขอลาไปก่อนนะ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญกด Super Thanks ให้เราด้วยนะเราขออนุญาตไปม่วนหลายกันหลังจากนี้เด้อ
โอเคค่ะ
เริ่มเริ่มลิ้นพันแล้วโอเคโอ้
บ๊ายบายสัวัสดีค่ะ
สวัสดีคร บ เคยกินบ่อึ่ง
ไม่เคย
หรอแล้วสี่สิบ
เคยอยู่
อ่าถ้าไม่เคยก็ดูกระเด็นไปนู่นอ่ะแหมเทบีบแบบว่าคนเชี่ยวชาญเลย นะ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วไงพญาเสือโคร่ง
ร้อนแล้ว
เอาปากมาเสียมือมา เออโอ้ย นี่คนกินเป็นนี่นี่รูดมานี่เหลือแต่กระดูกนี่
อ๋อ อร่อย
โอ้โหกูลุ้นตั้งนาน กดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันทุกแพลตฟอร์มนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ